แต่ว่าเอาให้สั้นเลย โอ้ เอาละเด้บาดนี้
สวัสดี สวีดัส จั่งว่าไอ้ปูลาวบ่ไปตัดร้านอื่นติ ลาวให้ผมตัด
ลาวบ่กล้าไป
มันไปร้านอื่นบ่ได้เด้ มันสั้นนะ
<laughs> โอ้ย พี่น้องอย่าถามหาฮ้านเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีดอก
เป็นแบบเถื่อนๆ เด้อพี่น้อง
แบบมันไปเปิดฮ้านเขาก็เผาโลดแหล้ว เขาสิไปเปิดให้เขาเผาเฮ็ดหยัง เสียดายเงินเฮ็ด
สร้างแบบเถื่อนๆ พี่น้อง โอ้ ฮ้านบ่มี บ่เป็นหลักเป็นแหล่งพี่น้อง
ของแท้
ของแท้ โอ้ย
สร้างข้างถนนนี่ก็ว่า
เพราะว่าไอ้ <laughs> เวลาเฮาตัดเฮาก็บอกว่า ถ้าไม่ถูกใจมาเผาร้านเลย เฮาบ่มีร้านเนาะ
มื้อหน้าก็ย้ายหม่อง
เฮาก็เว้าได้ล่ะ ลองตั้งร้านเบิ่งติล่ะ คันไปเว้าแนวนั้น มุนเอเด้
<laughs>
มันร้าน
เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย บรรลัย บรรลัยบาร์เบอร์พี่น้อง
โดนๆ มีคนมาให้ลองตัด ม่วน เอาสั้นๆ แล้วเนาะ
บรรลัยบาร์เบอร์พี่น้อง นำไปเผาฮ้านมันโลดพี่น้อง
ท่อกันเหรอบ่
อุ้ย สร้างกว่า ถามไผ
ข้อยเบิ่งบ่เป็นเลย
ถามไผ